เราก็จะได้ออกมาว่าความเร่งนะครับ เท่ากับการเปลี่ยนความเร็วเทียบกับเวลา ถ้าคุณจะพิจารณาจากจากตำแหน่งนะครับ ก็จะต้องเป็นการเปลี่ยนสองครั้งของตำแหน่งเทียบกับเวลาแบบนี้นะครับ ตอนนี้รายละเอียดเกี่ยวกับความเร่งเฉลี่ยและก็ความเร่งบัดดลเนี่ยผมก็พูดไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อท้ายด้วยวิดีโอสุดท้ายด้วยการทดสอบเกี่ยวกับการหาความเร่งจากกราฟกันนะ ในส่วนของการหาความเร่งโดยการใช้แคลคูลัสนะครับ จะอยู่ในตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ ทั้งกรณีของความเร็วความเร่งเมื่อเราจะใช้แคลคูลัส ผมจะเอ่อเอาไปแสดงให้ดูในตัวอย่าง ซึ่งอยู่ในหัวข้อ สองจุดสี่ ตอนนี้ดูเรื่องกราฟกันก่อนนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างในภาพ สองจุดเก้า นะครับ ก็จะเป็นกราฟความเร่ง เป็นกราฟความเร็วนะครับ เป็นกราฟความเร็วกับเวลา นะครับ เส้นกราฟก็คือตามที่คุณเห็นเนี่ย นะครับ จากนั้นเขาต้องการให้คุณหาความเร่ง สี่ จุดนะครับ ที่จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม แล้วก็จุดสี่ ซึ่งผมจะมีรายละเอียดที่อธิบายให้คุณฟังมากกว่าที่เขียนในหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอวาดภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดอะไรที่เพิ่มเติมจากในหนังสือ กราฟที่ว่านี้เป็นเกี่ยวกับความเร่งก็จะเป็นกราฟระหว่างเวลากับความเร็วนะครับ แล้วก็เส้นกราฟของเราก็จะเป็นเส้นแบบนี้ นะครับ จุดที่ต้องการให้หาเนี่ยทั้งหมดก็มี สี่ จุดก็มีจุดนี้นะครับ เป็นจุดหนึ่งแล้วก็จุดสอง จุดสาม คุณจะเห็นได้ว่าเส้นกราฟแล้วก็จุดเนี่ยก็จะเป็นเส้นกราฟเดียวกันกับตอนที่เราหาความเร็วนะครับ ผมเอากราฟเดียวกันมา เพราะว่ามันก็มีจุดเด่นๆเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นเราก็มาดูกันก่อน คุณจะพบว่าเส้นกราฟเนี่ยนะครับ เป็นเส้นกราฟซึ่งเมื่อคุณดูตามแนวแกะแนวดิ่งเนี่ยมันอยู่เหนือแนวราบก็คือมันอยู่เหนือจุดกำเนิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ คุณจะพบว่าความเร็วนะครับ อ่านค่าของความเร็วนะก็คือมองไปที่เส้นกราฟนะครับ ตรงนี้คุณจะพบว่าความเร็วที่จุดหนึ่ง ความเร็วที่จุดสอง ความเร็วที่จุดสาม แล้วก็ความเร็วที่จุดสี่ เป็นค่าบวกทั้ง เป็นค่าบวกทั้งหมดนะครับ เห็นนะ เป็นค่าบวกนะ อยู่เหนือแกะ อยู่เหนือจุดกำเนิด O ใหญ่ เพราะงั้นพวกนี้เป็นค่าบวกทั้งหมด เป็นการแสดงให้เห็นว่าความเร็วอยู่ในทิศบวกนะครับ โอเคนะ จากนั้นพอเราจะหาความเร่งนะครับ ดูที่จุดหนึ่งก่อน เราต้องการหาความเร่งที่จุดหนึ่งก็หมายความว่าเป็นการหาความเร่งบัดดล สิ่งที่เราต้องทำก็คือลากเส้นสัมผัสนะครับ เส้นสัมผัสก็คือลากเส้นแตะๆ อย่างนี้ นะครับ พองั้นพอคุณลากเส้นสัมผัสแตะๆปุ๊บ จากนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือคุณก็ทำการหาความชันครับของเส้นนี้ ซึ่งก็ให้เป็น เอ็ม หนึ่ง นะ ความชันที่คุณหาออกมาได้ก็จะเป็นความเร่ง ที่จุดหนึ่งก็จะเป็นความเร่งบัดดลที่จุดหนึ่งสิ่งที่คุณเห็นก็คือคุณจะเห็นว่าเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยเมื่อมองจากด้านซ้ายมือไปด้านขวามือนะครับเส้นตรงมันจะเอียงขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวค่า เอ หนึ่ง เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นค่าค่าบวกนะครับพอมันเป็นค่าบวกสิ่งที่คุณจะต้องสรุปได้ต่อไปก็คือคุณจะพบว่าความเร็วที่จุดหนึ่งเป็นค่าบวกความเร่งเป็นค่าบวกแสดงให้เห็นว่าอยู่ในทิศเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกได้ก็คือที่จุดหนึ่งวัตถุกำลังเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ เมื่อความเร่งกับความเร็วอยู่ในทิศเดียวกันวัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะนั่นคือนี่คือสิ่งที่เราจะแปลความหมายเพิ่มเติมทำนองเดียวกันครับที่จุดสองต้องการหาความเร่งใช่ไหมเพราะงั้นก็ลากเส้นสัมผัสนะครับเส้นแตะๆแบบนี้ แล้วคุณก็ทำการหาความชันนะครับก็จะเป็นความชันที่จุดสองก็คือ เอ็ม สอง เมื่อคุณทำการหาความชันปุ๊บคุณก็จะได้ความเร่งบัดดลที่จุดสองครับนะสิ่งที่คุณเห็นก็คือจะเห็นได้ว่าทำนองเดียวกับจุดหนึ่งครับเมื่อคุณมองจากด้านซ้ายไปด้านขวาบนเส้นตรงนี้คุณจะพบว่าเส้นตรงเนี่ยเอียงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความเร่งที่จุดสองหรือก็คือความชันเนี่ยก็จะเป็นค่าบวกครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาความเร่งคู่กับความเร็วที่จุดสองซึ่งเป็นค่าบวกก็เห็นว่าเป็นบวกกับบวกเหมือนกันก็คืออยู่ในทิศเดียวกันเพราะฉะนั้นที่จุดสองวัตถุก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นอีกเหมือนกันครับ แล้วอะไรแตกต่างกันระหว่างจุดหนึ่งกับจุดสองจะพบว่าจุดสองเนี่ยเส้นตรงมันเอียงขึ้นมากกว่าจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นความชันตัวนี้ก็จะ มากกว่า ความชัน เอ็ม สอง นะก็จะมากกว่า เอ็ม หนึ่ง เมื่อความชันมากกว่าความเร่ง เอ สอง ก็จะมากกว่า เอ หนึ่ง พอ เอ สอง มากกว่า เอ หนึ่ง หมายความว่าอะไรครับก็หมายความว่าที่จุดสองเนี่ยวัตถุ นะครับกำลังเคลื่อนที่เร็วขึ้นและเร็วขึ้นในอัตราที่มากกว่าครับ นะมากกว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องแปลความหมายได้นะจากนั้นไปที่จุดสามกันต่อครับความเร่งที่จุดสามก็หาได้จากการลากเส้นสัมผัสเนื่องจากจุดสามเนี่ยเป็นจุดสูงสุดเส้นสัมผัสก็จะเป็นเส้นที่อยู่ในแนวราบแบบนี้ครับ นะจากนั้นคุณก็ทำการหาความเร่งที่จุดความชันของเส้นตรงเส้นนี้นะครับก็จะเป็น เอ็ม สาม ก็จะเท่ากับความเร่งบัดดลที่จุดสามครับซึ่งคุณจะพบว่ามันเท่ากับศูนย์เพราะอะไรเพราะว่าความชันเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเส้นตรงเอียงจากแนวราบเท่าไหร่แต่นี่จะเห็นได้ว่าเส้นตรงเส้นนี้อยู่ในแนวราบแสดงว่าไม่เอียงเลยไม่เอียงเลยก็คือความชันเป็นศูนย์พอความชันเป็นศูนย์ความเร่งที่จุดสามก็เป็นศูนย์ความเร่งที่จุดสามเป็นศูนย์หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าความเร็วไม่เปลี่ยนนะครับ ความเร็วไม่เปลี่ยนเราพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือความเร็วคงตัวอย่างเช่นที่จุดสามมีความเร็วห้าเมตรต่อวินาทีนะครับอยู่ในทิศบวกทิศบวกนะ มันก็จะมีความเร็วคงตัวค่านี้ครับ โอเคนะพอเข้าใจนะครับคราวนี้มาที่จุดสี่ครับความเร่งที่จุดสี่ความเร่งบัดดลที่จุดสี่ก็หาได้จากการลากเส้นสัมผัสคุณก็ลากเส้นสัมผัสแตะๆนี่เลยเห็นไหม จากนั้นคุณก็ทำเหมือนเดิมครับหาความชันของเส้นตรงเส้นนี้ ก็จะได้ความเร่งในแนวสัมผัสอ่าไม่ใช่ได้ความเร่งบัดดลนะครับที่จุดสี่ครับ ซึ่งคุณจะพบว่าเมื่อคุณมองบนเส้นตรงจากจุดด้านซ้ายมาด้านขวามือนะครับ เส้นตรงมันเอียงลงนะเมื่อเทียบกับแนวราบ เส้นตรงมันเอียงลงนะครับ เพราะฉะนั้นความชันตัวนี้ติดลบนะครับ ความเร่งก็จะติดลบด้วย เมื่อความเร่งที่จุดสี่ติดลบ คุณจะพบว่าเมื่อพิจารณาเทียบกับความเร็วนะครับ ความเร็วอยู่ในทิศบวก ความเร่งอยู่ในทิศลบ ไม่ต้องสนใจว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ มันเป็นแค่การระบุทิศบวกกับลบตรงนี้แสดงเห็นว่าเป็นคนละทิศทาง เพราะฉะนั้นความเร่งมีเป็นทิศตรงกันข้ามกับความเร็ว เพราะฉะนั้นกรณีนี้วัตถุกำลังเคลื่อนที่ ช้าลงเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราแปลความหมายได้นะ โอเคนะครับสำหรับกราฟในภาพ สองจุดเก้า ผมก็แปลความหมายเพิ่มเติมให้คุณดูแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาสรุปกัน เรามาสรุปที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ ก่อนหน้านี้ตอนเริ่มต้นเรามีตำแหน่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่หน่อย เรามีตำแหน่ง เป็นตำแหน่งที่เปลี่ยนตามเวลานะครับ อันนี้คือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เลย จากนั้นพอคุณหาการเปลี่ยนตำแหน่ง เทียบกับเวลา อันนี้คือพูดถึงกรณีบัดดลนะ การเปลี่ยนตำแหน่งเทียบกับเวลาคุณก็ได้ออกมาเป็นความเร็วนะครับ ซึ่งเราพูดถึงความเร็วเฉยๆก็คือความเร็วบัดดลนั่นเอง จากนั้นต่อไปครับ เมื่อคุณทำการหาการเปลี่ยนความเร็วเวลาหาตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนนะ ตัวนี้ differential คือการเปลี่ยน เป็นการเปลี่ยนเล็กๆ เทียบกับเวลา คุณก็ได้ความเร่ง ซึ่งผมพูดความเร่งเฉยๆก็คือความเร่งบัดดล เห็นไหมครับ จะเห็นว่าแพทเทิร์นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ได้ออกมาว่าความเร่ง เป็นการเปลี่ยนความเร็วเทียบกับเวลาแบบนี้นะครับ ก็คือ dv by dt แต่ผมอ่านเป็นภาษาไทยให้คุณเห็นแบบนี้ว่าเป็นการเปลี่ยนความเร็วเนี่ยแหละเทียบกับเวลาแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่น้อยๆเข้าใกล้ศูนย์นะ ตรงนี้ differential น้อยๆเข้าใกล้ศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนน้อยๆเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะได้ว่า อันนี้ก็คือการเปลี่ยนนะครับ ตัวความเร็วเนี่ยเราบอกว่าก่อนหน้านี้เราได้มาแล้วนะ ความเร็วก็คือการเปลี่ยนตำแหน่ง เทียบกับเวลาเห็นไหม อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนของปริมาณข้างในนี้เทียบกับเวลา ปริมาณข้างในนี้คืออะไรก็คือความเร็ว ความเร็วคืออะไรครับ ความเร็วก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งเทียบกับเวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการเปลี่ยนสองครั้งต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนออกมาเป็นรูปของอนุพันธ์ในแคลคูลัสว่าเป็นการเปลี่ยนสองครั้งของตำแหน่งเทียบกับเวลาในรูปนี้นะครับ โอเค ถ้าคุณเคยเรียนแคลคูลัสมาบ้างนะครับ ก็น่าจะ เขียนภาษาแบบนี้ได้ สรุปว่าอะไรครับ สรุปว่าต่อไปนี้นะ ผมขอเขียนสรุปเอ่อยังไงดีอะอ่ะมาเขียน ตรงนี้นิดนึงแล้วกัน เราก็จะได้ออกมาว่าความเร่งนะครับ เท่ากับการเปลี่ยนความเร็วเทียบกับเวลา ถ้าคุณจะพิจารณาจากจากตำแหน่งนะครับ ก็จะต้องเป็นการเปลี่ยนสองครั้งของตำแหน่งเทียบกับเวลาแบบนี้นะครับ อย่างนี้สรุปว่าถ้าคุณต้องการหาความเร่งนะครับแล้วคุณมีข้อมูลของความเร็วคุณก็หาอนุพันธ์ของความเร็วเทียบกับเวลาได้ความเร่งเลยแต่ถ้าคุณมีข้อมูลเป็นตำแหน่งเทียบกับเวลาตำแหน่งนะครับคุณก็จะหาความเร่งคุณก็ต้องดิฟสองหนนะครับดิฟหนที่หนึ่งคุณได้ความเร็ว ดิฟหนที่สองคุณได้ความเร่งตามนี้นะครับโอเคนะนี่คือสิ่งที่สรุป ตรงนี้อย่าลืมนะเดี๋ยวเราไปทำโจทย์ในหัวข้อ สองจุดสี่ แน่นอนละว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปที่หัวข้อ สองจุดสี่ กันเราจะไปสรุป ความสัมพันธ์ที่เราเรียนมาทั้งหมดก่อนแล้วเราเริ่มตะลุยทำโจทย์กันเลยครับ